สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MoTaZa Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการผ่านด่าน Enel นะครับ 60 EN นะครับผมวันนี้ ก็เอาละ ที่ผมก็จะเป็นตามด้านบนนี้นะครับ ตามด้านบนเลยขึ้นไปดูครับ วันนี้ผมต้องเลี้ยงหลานด้วย อาจจะมีเสียงหลานรบกวนใช่ปะใช่ปะ นี่เอาหลานขึ้นมาเล่น นี่หลานชายผมนะครับ เดี๋ยวลงมาข้างล่างก่อน อ่ะอยู่นี่นะ อย่าไปไหนนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กดเพราะไงผมก็จริงๆเนี่ย ผมก็ไม่ได้กะว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะฮะ เมื่อคืนก็เลยต้องเสียตังค์ไปประมาณ500กว่าบาทนะครับ เติมผลมาเพื่อที่จะล่าวันนี้นะครับ เอาละมา ผมจะใช้เพื่อนเป็นมีฮอกนะครับ อยากได้ ability ลูกแก้วมีไหมอ่ะ ไม่มีก็ช่างมัน เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ทีมนี้จะเป็นสายฟรีทั้งหมดนะครับ ใครที่มีมีฮอกไม่ max เอ้ยมิงโก้ไม่ max ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก มีฮอกนะครับ มีฮอกของเพื่อนเป็นเอเนลนะ เอ้ยเป็นมิงโก้เพื่อนนะครับ ก็สามารถดอง turn ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะมีการคำนวณเรื่อง turn เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ต้องนับ turn ดีๆนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่านับ turn ต้องดีๆมาก เพราะว่า มันจะมีสายฟ้าผ่านทุกสามรอบ3 turn นะครับ จะมีสายฟ้าผ่ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกแนะนำอีกทีว่ามันจะผ่าตอนไหนอะไรยังไงนะ โอเค แป๊บนึงนะลูก มา turn แรกเนี่ยนะครับ ก็ตีตาม turn เลยครับ ตาม turn เลยนะ นับด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เราโจมตีนับหนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งนะฮะ สองครับ 3 3จะมีฟ้าผ่าลงมานะครับ ถูกไหมฮะ 4เอ้ย1ครับพอ3แล้วนับ1ใหม่นี่1นะครับ2ครับ ว่าง่ายคือตอนนี้5แล้วถูกปะ แล้ว turn ที่3นี่คราวนี้เราก็จะทำการโจมตีเต่าไอ้ที่เป็น turn เดียวให้หมดนะครับ โอเค พอ turn ต่อไปเนี่ยฟ้ามันก็จะผ่านลงมาพอดี3เห็นไหมครับอันนี้3แล้วก็นับ1ใหม่ครับ เอาละมันจะมายากตอน turn นี้เราจะทำอย่างนี้นะครับ <coughs> นับตามผมดีๆนะครับนับตามผมดีๆนะครับ เอาละ1ครับ2ครับ3ครับ มันก็จะใช้ skill นะครับมันก็จะ ตัวนี้ก็จะล็อก1ตัวนะครับ แล้วฟ้ามันจะผ่าลงมาปึ้งนะครับ1ครับ แล้วรอบนี้ก็คือต้องฆ่าเลยนะครับนับ2นะฮะนับ2นะฮะ จำไว้นะต้องนับ2นะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดู turn ต่อไปครับ turn ต่อไปเนี่ยผมจะบอกเลยว่าไอตัวม้าน้ำแก่เนี่ยมันจะถึกมากครับถึกแบบว่าถึกพอสมควรเลยนะฮะ พอเราตี turn นี้ไป turn ต่อไปฟ้ามันจะผ่าพอดีครับมันจะเป็น turn ที่3ของเราถูกไหมเมื่อกี้เรา2มาใช่ไหมครับ โอเค3ครับฟ้าผ่าเตะเห็นไหมฮะ ต้องนับดีๆนะครับนับดีๆเลยนะฮะ พอมาถึงเอเนล เอาแล้วเนี่ยตอนนี้เราถึงเอเนลแล้วนะครับ มันก็จะ buff <coughs> ป้องกันสถานะนะครับทุกสถานะเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม turn ลดเกราะอะไรก็แล้วแต่นะครับ3 turn พร้อมกับ buff ป้องกันนะครับเพิ่มพลังป้องกันของตัวเองนะครับของตัวมันเองนะฮะอีก3 turn นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการโจมตีกันเลยนะครับเราจะทำการโจมตีก่อนนะครับยังไม่ใช้ skill อะไรทั้งสิ้นนะฮะ โอเค1ก็คือเดี๋ยวรอให้ skill ไอ้ตรงนี้มันหมดนะครับ ไอ้ตัว buff ของมันหมดก่อน อีกหนึ่ง turn นะครับ โอเค เอาละ แล้วเราก็โจมตีมันไปอีกหนึ่ง turn อีกหนึ่ง turn นะฮะ เอาละครับ ใน turn ที่4เนี่ยมันก็จะ buff มันก็ไม่ใช่ buff ครับมันจะเปลี่ยนสล็อตเราพร้อมกับลบ buff ตัวมันเองนะครับ คราวนี้คือมันลบ buff ตัวมันเองแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็จะใช้อุซบครับ ใช้อุซบนะฮะ ถ้าใครมีลูกแก้วมาเลยก็ดีเหมือนกันนะอย่างผมมีลูกแก้ว2ลูกก็ถือว่าเพียงพอแล้วใช้อุซบมีออกไปเลยครับ2ตัว อย่านะลูกอย่าเล่นเมาส์นะลูกขอร้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หลานมันป่วนเดี๋ยวนะแล้วก็ ตัวนี้นะครับ buff สีเขียว 1.5 เท่า2 turn นะครับแล้วก็ใช้มิงโก้ครับ เอาละเปลี่ยนลูกแก้วครับเอาให้ตัวที่ดีที่สุดนะครับเรารู้กันอยู่เนาะ โอเค เริ่มเลยนะครับทำการโจมตีเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็อีก turn หนึ่ง ตามสะดวกครับคราวนี้จะเอายังไงก็แล้วแต่ ง่ายๆครับดูไม่ยากนะครับอันนี้คือ60 EN นะครับระดับ60 EN สำหรับสายฟรีที่พอผ่านได้นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ ไม่มีมิงโก้ max เนี่ยให้ใช้เป็นมิงโก้คู่นะครับผ่านได้เหมือนกันเพราะว่าพี่ชายผมก็ผ่านได้เหมือนกันนะฮะ เปลี่ยน step บางตัวก็พอได้อยู่นะครับ ว่าง่ายๆเถอะก็คือตีไปเรื่อยๆครับพอถึงมิงโก้ตีไปเรื่อยๆประมาณครึ่งหลอด พอมันเลือดมัน เหลือประมาณครึ่งหลอดเนี่ยเราก็ เดี๋ยวผมไปทำคลิปให้ดูอีกชุดเลยดีกว่าแต่ว่าคลิปนี้ขอออกก่อนแล้วกันนะครับไอชุดที่เป็นมิงโก้คู่เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกชุดเลย ถ้าอธิบายตรงนี้มันคงจะไม่เข้าใจนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าครับเรามาต่อกันที่การล่า Enel 60 EN นะครับแต่เป็นเซตมิงโก้คู่สำหรับคนที่ skill ไม่ max นะครับผมโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ โอเคเราก็มาถึงด่านมิงโก้แล้วนะครับตอนนี้ มันก็จะ buff ป้องกัน พวก skill ที่ใส่มีผลกับตัวมันเองอย่างลดเกราะเอย buff พวกเพิ่ม turn เอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคพอมาถึง turn นี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้มีฮอกไปเลยนะครับ มีฮอกคู่ไปเลยครับ โอเค